เจ้าของบ้านเขารู้แหละว่ามีผึ้งมาทำรังแต่พอดีบ้านเขาเริ่มผุพังเขาก็เลยให้ช่างนะคะมาซ่อมบ้านแล้วก็ซ่อมไปซ่อมมาผึ้งเขาคิดว่าถูกรบกวนก็ออกมาต่อยช่างซะงั้นนะคะ ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านเลขที่ สี่สิบสาม หมู่ที่ ห้า ตำบลคลองกิ่ว อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ขีดเส้นใต้บ้านเลขที่ สี่สิบสาม หมู่ห้า
นี่เลข เลขเดียวกับคนที่เอาลอตเตอรี่มาให้คุณพิธาเลยนะ
ไม่ได้บอกอะไรนะอ่าหลังทราบข่าวว่ามีชาวบ้านเนี่ยไปพบผึ้งหลวงทำรังในตุ่มน้ำนะคะ
เออ
ที่บ้านเนี่ยไปนักข่าวก็ไปเห็นว่าโอ่งน้ำเนี่ยเป็นโอ่งสีแดงเปิดฝาเอาไว้แล้วก็มีผึ้งเนี่ยบินเข้าออกอยู่ตลอดเวลาก็ไปพูดคุยสอบถามกับนางหนูกิตติตานนท์อายุ หกสิบสาม ปีเป็นเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าเห็นผึ้งเนี่ยบินเข้าโอ่งในออกในโอ่งน้ำนะคะนานสามปีแล้วส่วนใหญ่ก็จะบินมาเล่นไฟพอเจ้าของบ้านเขาปิดไฟก็บินกลับตนเองรู้ดีอยู่แล้วนะคะว่าในโอ่งเนี้ยมีผึ้งมาทำรังแต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรจนมาพักหลังๆนะคะบ้านก็เริ่มผุพังไปตามกาลเวลาก็ไปจ้างช่างในหมู่บ้านนี่แหละค่ะให้มาทำการรื้อซ่อมบ้านใหม่มุงหลังคาใหม่ไอ้ระหว่างที่ช่างเขาซ่อมบ้านให้เนี่ยผึ้งเขาคงคิดว่าเขาจะถูกรบกวนเพราะมันมีเสียงดังโป้งเป้งโป้งป้างอยู่ตลอดเวลา
อืม ไม่ปลอดภัย
ก็บินออกมาต่อยช่างเนี่ยนะคะหนูน้อยคนนี้ก็โดนไปด้วย
เออ โอ
อด้รนทนไม่ไหวไม่กล้าที่จะให้อยู่ในโอ่งนั้นจริงๆก็เลยจะต้องเอากาบมะพร้าวมาจุดไฟนะคะเพื่อให้ควันเนี่ยเขาลอยออกมาแล้วก็ไล่ผึ้งไป
ค่ะ
ทีนี้ไปดูเนี่ยไปสังเกตพบว่าผึ้งเนี่ยเข้าไปทำรังซ้อนกันถึงห้าชั้นห้าชั้นเลยนะ
ย้ำอีกแล้วค่ะ
<laughs> ทีนี้คุณป้าเขาบอกเพื่อความปลอดภัยแหละทั้งหมดทั้งมวลสรุปเลยเพื่อความปลอดภัยทั้งคนในบ้านแล้วก็ช่างนะคะก็เลยจำเป็นที่จะต้องไล่ให้ผึ้งไป